Hello, good afternoon. Welcome.
Thank you.
Welcome. Good afternoon. Welcome aboard.
We will take care. Okay?
Thank you, sir.
He just stay the whole night because this happened. Hopefully, just 2 hours we get back. Yeah. I'm sure when you reach there, it'll be very busy.
They have the MRT dinner.
Welcome aboard Singapore Airlines. As the safety equipment on this aircraft may differ from that on other aircraft, please give us your attention as we bring you through this important safety briefing and on a journey through Singapore.
สวัสดีค่ะมาพ้อกับ Sao Nong Han จังหวัดอุดรธานีจ้ะ ตอนนี้ Sao Nong Han ท่องเที่ยวแล้วก็สิเดินทางไป สนามบินสุวรรณภูมิค่ะประเทศไทยของเรานะคะเนาะ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงกว่านะจ๊ะเนาะสิถึงไอ้สนามบินสุวรรณภูมินะจ๊ะเนาะ ตื่นเต้นหลายค่ะ <laughs> บ่ได้แดดจ่างป่างอยู่อั่นข้างนอกมันเป็นตาร้อนคักแท้ นี่เที่ยวบินของ Sao Nong Han นะจ๊ะเนาะเครื่องบินอะไร A350-900 นะจ๊ะเนาะ คนไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกค่ะเป็นแน่ๆนะคะแดดออกร้อนร้อนนะจ๊ะแดด แดดคักแดดแน่พวกนี้ แต่ว่าอากาศนี่เกลี้ยงจ่างป่างเลยปานว่าไอ้เปิดไฟเอาโลด ไปเดี๋ยว Sao Nong Han สิเอาไอ้วิวข้างนอกมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ ว่าเที่ยวบินเป็นจั่งใดแหน่แต่ว่าสายการบินนี้บริการดีอีหลีเลยจ้ะบ่เคยผิดหวังนะจ๊ะเนาะ เอาไว้เท่านี้นะจ๊ะเนาะบ๊ายบาย มาเบิ่งมันค่ะนะนี่สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นที่รถมาหม้องนี้นะคะเนาะเทิงนี่อันนี้เป็นหม้องชาร์จนะคะเนาะชาร์จพวกไอ้อิเล็กทรอนิกส์ของเรานั่นจ้ะชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็หม้องที่นั่งก็โอเคนะคะสำหรับเราเนาะเราเป็นคนไทยคนนั้นคนบ่ตัวใหญ่น่ะค่ะหม้องนั่งมันก็สิโอเคน่ะค่ะมันบ่แคบเกินไปสำหรับสารอาหารเนาะจ้ะเนาะ พู้นไปข้างนอกบัดนี้ไปเบิ่งข้างนอกเป็นจั่งใดแหน่พู้นยังแดดคือเก่าอยู่จ้ะนี่
Bye bye, thank you.
Enjoy your stay. Thank you.
Bye bye, thank you. So, da haben wir es geschafft.
นะคะท่านผู้ชมสนามบินสุวรรณภูมิแล้วจ้ะนะคะประเทศไทยแล้วค่ะ มาฮอดอย่างปลอดภัยค่ะ โอ๊ยเมื่อยทั้งเมื่อยทั้งล้าค่ะบ่ได้หลับบ่ได้นอนมื้อคืนได้นอน ได้งีบเดียวหนึ่งเดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย